ไนกี้กีฬาตัวนี้สี่สามเหมือนกัน เป็นกีฬา
อย่าลืมนะครับร้านนี้เปิดได้สามสี่ทุ่มเลิกงานก็มาได้นะครับ สามสี่ทุ่มเลิกงานก็มาได้
อาดิดาสค่ะ
นะครับผมไม่ต้องเก่ง สามสี่ทุ่มเลิกงานก็วิดีโอคอลได้มาเองก็ได้อยู่เขตศาลายานะครับ
คือเอาที่ลูกค้าสะดวก พูม่าค่ะ
ชานเมืองนี่เองนะครับผมร้านผม เลิกงานสี่โมงห้าโมงทุ่มหนึ่งก็มาได้นะครับผม
ฟิล่า
ขอให้นัดไว้แค่นั้นเอง
อืม
เพราะถ้าไม่นัดไว้มันจะไม่มีของ <laughs> มันก็จะมีคนที่นัดนะครับผม
ไนกี้
ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะซาซาหน่อยแต่ถ้าหมดฝนเมื่อไหร่นะครับ
เคสวิตค่ะ
มาเท่าไหร่ก็โดนตัด
แล้วก็ไนกี้นะคะ
หมด
เช็ดเช็ด อ่ะ ตัวนี้สี่สิบเอ็ด ไนกี้กีฬาค่ะ สวัสดีค่ะ
ของเข้าครับวันนี้สี่กระสอบ
ของเข้าก็มาเปิดให้ดูเหมือนเดิม
ลงคลิปประมาณตอนบ่ายหน่อยครับสิบสี่เดือนเก้าปีหกหกนะครับ เมื่อเช้ามาสองนะครับไม่ได้ถ่าย นะครับเมื่อเช้ามาสองไม่ได้ถ่าย
ร้านเปิดทุกวันธรรมดานะทุกคน เลิกงานก็สามารถมาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้มีอะไรมาบ้าง
มีอะไร ในกลุ่มนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับ สิบสี่เดือนเก้าปีหกหกนะครับ
เดี๋ยวจะบอกไซส์ด้วยอ่ะ
สิบสี่เดือนเก้าปีหกหก
ไนกี้ สี่สิบเอ็ดค่ะ ไนกี้นะ
ชูได้เลยจะบอกอันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่ามันสี่กระสอบเดี๋ยวมันจะยาวไป
โปรสเปกค่ะ ทรงสวยมากเห็นไหม
ประมาณเบอร์สี่สาม
อ่ะ ดิเซนเต้ค่ะ สมอคว่ำ สี่สอง
งานใส่เที่ยวนะครับจะมาเยอะ
อ่ะ ตัวนี้สี่สิบ
ที่เห็นตอนนี้เปิดมา
อาดิดาส
งานใส่เที่ยวงานกีฬานะครับเป็นแบรนด์นะครับผม
สลิปออนค่ะ
งานขายดีครับ
ซูเปอร์สตาร์ สี่สอง
ช่วงนี้งานปากีงานผ้าไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
อ่ะ ฟิลล่าอ้วน
ไม่ค่อยได้ซักมามีแต่ว่าคัดปรับปลายแต่ว่าไม่ได้ซักมาแค่นั้นเอง งานนี้ขายดีงานนี้จะขายดีอยู่แล้ว
Adidas ค่ะ สี่สองนะ Adidas ตัวนี้ก็ สี่สอง ค่ะ อ่ะ Nike ตัวนี้จะออกเป็นสปอร์ตนะ กีฬาค่ะ สี่สอง
ประมาณนะพี่น้ำก็ประมาณเบอร์นะครับแค่ประมาณเบอร์
ตัวนี้เป็น เป็นผ้าใบ เป็นผ้าเลย Adidas สี่สิบ
ใช้ประสบการณ์เอาแค่ประมาณนะครับ เบอร์ที่พี่น้ำพูด
ตัวนี้ สี่สอง ค่ะ พูม่า ใส่เที่ยว
คลิปนี้สำหรับมือใหม่หัดขายนะครับใครที่ทำงานอยู่นะครับ บอกเลยไม่ต้องกลัวนะ
สี่สิบ Adidas กีฬา
คุณจะนัด สามทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงทุ่มได้หมดแต่ขอให้เป็นไปตามนัดนะครับ
ถ้านัดแล้ว เออ เราก็รอ
ถ้านัดแล้วขอให้เป็นไปตามนัด
Adidas สี่สิบเอ็ด
แบบนัดแล้วอยู่ดีไม่มาอย่างเงี้ยให้โทรบอกด้วย ไม่เป็นไร
สี่สอง ค่ะ
อ่ะเป็นว่า คือสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็นัดได้นะครับสำหรับคนเลิกงาน
สี่สอง Adidas
มือใหม่หัดขายเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวใครที่เลิกงานห้าโมงก็กลับบ้านอาบน้ำแล้วก็จะมาคัดของก็ได้นะครับที่อยู่รอบชานเมืองไม่ว่าอยู่ราชบุรี
สี่สอง นะคะ สี่สิบ
นครปฐมในกรุงเทพหรือในที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ สามารถมาคัดได้
ตัวนี้แมวกระโดดค่ะ สลาเซนเจอร์ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด
สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถนัดวิดีโอคอลได้ครับสามทุ่มสี่ทุ่มได้หมด
วิดีโอคอลได้เลย อืม
นะครับผม กลับบ้านอาบน้ำเลิกงานได้หมดนะครับใครอยากมี อาชีพเสริม
Air Max สี่สิบ
สำหรับคลิปนี้มือใหม่หัดขายนะครับ มือเก่าเขารู้อยู่แล้วบางทีเขานัดกันสามทุ่มสี่ทุ่มก็มาได้
Converse
รถยิ่งไม่ติดด้วยช่วงนั้น
โล่งเลยถนนโล่ง
อ่า
อ่ะ ตัวนี้ สี่สอง ค่ะ กีฬาไนกี้
บางคู่พี่น้ำบอกสี่สองอาจจะเป็นสี่สามก็ได้นะครับ บางคู่อาจจะ
ตัวนี้สี่สอง
สี่สิบก็อาจจะเป็นสี่เอ็ดก็ได้สี่เอ็ดอาจจะเป็นสี่สิบก็ได้แค่ประมาณเบอร์
ตัวนี้สี่สองค่ะ
แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาด
Air Max
เบอร์จะค่อนข้างมาตรฐานนะครับที่ร้านเรา
อืม แล้วก็ฟิล่ากีฬาค่ะ ตัวนี้ สี่สอง เหมือนกัน สี่สาม Adidas ค่ะ ตัวนี้เป็นลำลองนะ ใส่เที่ยว สี่สอง ค่ะ Nike Air Nike ดำล้วนเลย ตัวนี้ก็ สี่สอง สี่สอง Nike ค่ะ Nike กีฬานะคะ สี่สอง เอาจริงเกรดเนี้ยขายดีสุดแล้วมันเป็นราคาที่แบบว่า นะ ตัวนี้ สี่สอง Nike อ่ะ สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวนี้ สี่สาม นะ Nike กีฬา สี่สาม
สิบสี่เดือนเก้าปีหกหกนะครับล่าสุดเลยคลิปก็อาจจะลงช่วงบ่ายครับ
ตัวนี้ World Cup ค่ะสี่สามเหมือนกัน
คุณเห็นคลิปก็บ่ายก็คือ
สี่สองค่ะ
เพราะว่ามันมันมันต้องรอผมรอรับของอีกสองกระสอบด้วย
ตัวนี้สี่สามนะไนกี้กีฬาค่ะ อ่ะ เห็นไหม ก็จบไปแล้ว
อันนี้ถ่ายก็ช่วง
จบไปแล้วกระสอบหนึ่ง ดูต่อ
ลงไม่ทันนะครับ ก็เลยไปลงช่วงบ่ายช่วงเย็น เอาสรุปง่ายๆวันนี้มันมาอีกสี่กระสอบแล้วกันนะครับ สี่กระสอบ จะลงตอนไหนช่างมันนะเป็นว่าเปิดให้ดูสี่กระสอบ แต่รองเท้ามามันไม่ใช่แค่สี่กระสอบนะสำหรับใครที่รู้ว่าใครที่เคยมาก็จะรู้มันจะเยอะ
คือเยอะมากเลือกไม่ถูกอ่ะ
เออบางคนเลือกไม่ถูกเลย
สี่สองค่ะไนกี้กีฬาสี่สอง
ก็คือมันจะเยอะก็เลือกที่ตัวเองชอบแล้วกัน จะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ไปคิดเอาเองนะครับการเลือกคือคิดเอาเองเลย
สี่สอง
ประมวลเอาเองเลยนะครับผม
ตัวนี้สี่สิบ
รองเท้ามีให้เลือกก็เลือกตามที่ทุกคนต้องการได้เลยตามสบายผมไม่ว่า
เลือกที่ชอบได้เลย ตัวนี้สี่สอง
ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลก็สามารถเลือกได้เป็นเพื่อนกันทางไลน์เปิดวิดีโอคอลทางไลน์นะครับ
รีบอกสี่สองค่ะ
ถ้าไม่อยากเสียค่าน้ำมันมาก็วิดีโอคอลเลือกไป
ฟีล่าตัวนี้เป็นผ้าใบนะ สี่สองเหมือนกัน
คือเปิดให้ดูสี่กระสอบ คือมันมาสี่กระสอบสำหรับวันนี้แล้วกัน แต่คลิปน่าจะลงช่วงบ่ายๆ
สี่สิบเอ็ด อาดิดาสตัวนี้เป็นผ้าใบ
คือจริงๆมันลงมาตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงกว่าเนี่ยประมาณสองกระสอบ แล้วไป รับตอนสิบเอ็ดโมงอีกประมาณ
Nike Air Max ตัวนี้สี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโมงเที่ยงมันมาอีกคันหนึ่งผมก็เลยไปรับมาอีกสองกระสอบก็เลยมาถ่ายแล้วก็ลงให้ดูช่วงบ่ายแค่นั้นเอง แต่ว่าสี่กระสอบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสี่กระสอบนี้อย่างเดียวสี่กระสอบนี้ประมาณเกือบสองร้อยคู่
แมวกระโดด สี่สิบพูม่า
แต่ รองเท้าเยอะกว่านั้นครับ ไม่ใช่ดูแค่สี่กระสอบที่มีอยู่มันเยอะ เยอะแยะมากมาย เป็นงานใส่เที่ยวกับกีฬาช่วงนี้
อาดิดาส
จัดเต็มครับจัดเต็ม
ตัวนี้สี่สี่ ไนกี้ อ่ะ Under Armour ค่ะ ตัวนี้สี่สองนะ Under บอกเบอร์ให้คร่าวๆนะ เพราะไม่ได้แหกดูทุกคู่ ตัวนี้สี่สามค่ะ Nike Air Max เราจะส่งทุกคู่ในราคาเดียวเลย
อย่าลืมนะครับมือใหม่
สี่สอง
สามทุ่มสี่ทุ่มคุณก็นัดได้เลิกงานคุณก็นัดสามารถมาคัดของได้ครับร้านเรา เปิดได้ยันเที่ยงคืนนะครับ
สี่สี่ค่ะ Pro Spec แล้วก็สี่สิบ Adidas อ่ะ ตัวนี้สี่สาม เนี่ยมันไม่ได้ดันเห็นป่ะ มันจะงอนอย่างนี้เลยทุกคน ถ้าดันทรงแล้วมันจะสวยมาก
ร้านนี้เบอร์ใหญ่
มือใหม่หัดขายก็ต้องหาซื้อดันทรงใส่อ่ะ ดันทรงแล้วมันจะขึ้นรูปสวย ทรงขึ้นทรงสวยเลย ไนกี้ค่ะ มันจะดูมีราคาถ้าเกิดว่าดันทรงอะนะ แล้วก็ไนกี้นะคะ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูประมาณสี่กระสอบนี่แหละ อ่ะ ไนกี้ค่ะ ตัวนี้สี่สาม สี่สามจริงป่าวะ ใช่ด้วย สี่สามเห็นปะ กะด้วยสายตานะ ไม่ได้แหกดูทุกคู่ ตัวนี้ Reebok สี่สองค่ะ Reebok อ้วน เป็นทรงอ้วนๆอ่ะ ทรงขายดีสุดละ ช่วงนี้ทรงอ้วนกำลังมา อ่ะ ตัวนี้ Adidas สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นลำลองค่ะ ใส่เที่ยว ไนกี้กีฬาค่ะ ตัวนี้ สี่สิบสอง ไนกี้ดำล้วนเลย แล้วก็ไนกี้กีฬาค่ะ ตัวนี้ สี่สอง เหมือนกัน Adidas อืม Adidas ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด นะ แล้วก็ สี่สิบ Adidas ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าใบ เป็นผ้าใส่เที่ยว ลำลองใส่เที่ยว ตัวนี้ Adidas ค่ะ สี่สาม นะ ใส่เที่ยวได้แล้วก็เล่นกีฬาได้ด้วย เดี๋ยวนี้ก็ใส่รองเท้าที่เขาใส่เที่ยวกันก็กีฬาก็ใส่เที่ยวได้ อ่ะ New Balance ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบ สี่สอง ค่ะ Nike นะ สี่สิบสอง อ่ะ เอซิก เอซิก ตัวนี้ สี่สาม เอซิก แล้วก็ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด ค่ะ Nike อ่ะ Descente ตัวนี้เป็นผ้าใบเลย เป็นเนื้อผ้า สี่สิบเอ็ด Descente นะ หรือว่าสมอคว่ำ Adidas ค่ะ สี่สอง Adidas เที่ยวได้ ลำลองได้ มันเป็นพื้นโฟมอ่ะ เป็นพื้นโฟมเบาๆอ่ะ สามารถใส่เที่ยวก็ได้ แล้วก็ใส่เล่นกีฬาได้ด้วย ดูต่อ ดูต่อ สองกระสอบแล้ว อืม Adidas ค่ะ ตัวนี้ก็ สี่สอง นะ ไนกี้กีฬาค่ะ ตัวนี้ สี่สาม ตัวนี้เป็นไนกี้กีฬานะคะ สี่สาม สี่สอง Adidas ค่ะ อ่า แล้วก็ สี่สอง ไนกี้กีฬา สี่สอง ตัวนี้ดำล้วนเลย ส่วนมากคนทำงานอ่ะ จะหาซื้อดำล้วนนะ อ่ะ สี่สองค่ะ ไนกี้กีฬานะ สี่สิบสอง อันนี้ประมาณเอา ไม่ได้แหกดูทุกคู่นะ ตัวนี้ สี่สอง เหมือนกัน เป็นไนกี้กีฬา สี่สอง ค่ะ สี่สิบเอ็ด อาดิดาสกีฬา สี่สิบเอ็ด อ่ะ สี่สอง ค่ะ ตัวนี้ใส่เที่ยวได้ เล่นกีฬาก็ได้ด้วย ไนกี้ หลักๆก็จะเป็นยี่ห้อล้วนเลย ไนกี้ อาดิดาส ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ไนกี้นะ แล้วก็ไนกี้กีฬา สี่สิบเอ็ด เหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้ สี่สอง ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้า เป็นงานผ้า เป็นผ้าใบเลย เป็นผ้า เป็นเนื้อผ้าเลย สี่สิบสอง อาดิดาส อ่ะ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ไนกี้ สี่สิบเอ็ด อืม ตัวนี้ใหญ่นะ สี่สิบสี่ สี่ห้าด้วย อาดิดาสค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าเหมือนกัน เป็นลำลองนะ แล้วก็ไนกี้ ตัวนี้ สี่สิบ สี่สาม ค่ะ อาดิดาส ไนกี้กีฬาตัวนี้ สี่สาม เหมือนกัน เป็นกีฬา
อย่าลืมนะครับ ร้านนี้เปิดได้ สามสี่ทุ่มเลิกงานก็มาได้นะครับ สามสี่ทุ่มเลิกงานก็มาได้
อาดิดาสค่ะ
นะครับผมไม่ต้องเก่ง สามสี่ทุ่มเลิกงานก็วิดีโอคอลได้ มาเองก็ได้อยู่เขตศาลายานะครับ
ที่เอาที่ลูกค้าสะดวก พูม่าค่ะ
ชานเมืองนี่เองนะครับผม ร้านผม เลิกงานสี่โมงห้าโมงทุ่มหนึ่งก็มาได้นะครับผม
ฟิล่า
ขอให้นัดไว้แค่นั้นเอง
อืม
เพราะถ้าไม่นัดไว้มันจะไม่มีของ <laughs> มันก็จะมีคนที่นัดนะครับผม
ไนกี้
ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะซาซาหน่อย แต่ถ้าหมดฝนเมื่อไหร่นะครับ
เคสวิตค่ะ
มาเท่าไหร่ก็โดนตัด
แล้วก็ไนกี้นะคะ
หมด
เช็ดเช็ด อ่ะ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด ไนกี้กีฬาค่ะ สมอความเดเซนเต้ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด สี่สองค่ะ อาดิดาส สี่สอง สี่สองค่ะ ไนกี้ ดูไปเรื่อยๆยาวๆเลย สี่กระสอบเลยนะวันนี้
เปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นซักงานในนี่มาก่อน กีฬากับใส่เที่ยวนะครับ แล้วก็จะเป็นแบรนด์หลักด้วย Nike Adidas ใครชอบงานนี้งานนี้ขายดีอยู่แล้ว
ไนกี้สี่สอง
งาน Nike Adidas ขายดีอยู่แล้ว ใครชอบก็มาคัดได้ ส่งห้าสิบคู่ขึ้นไปนะครับ
ไนกี้ค่ะ
ขึ้นหน้าจอแล้ว ห้าสิบคู่คุณจะเป็นห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าอะไรได้หมดนะครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเลขกลมๆ
ไม่ต้องไปเลขกลมๆนะครับ
ไนกี้ค่ะ เห็นไหม คือเปิดมาก็คือ Nike Adidas ล้วนเลยอะ สี่สิบ อ่ะ Air Max ค่ะ ตัวนี้ สี่สิบ
เหลือกระสอบหนึ่ง เปิดครบสี่กระสอบเลย
รูปแบบก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ๆนะ ที่ไม่เคยซื้อขายกันน่ะ ถูกใจก็นัดเข้ามาคัดได้เลย อ่ะ ฟิล่าค่ะ ดิเซนเต้นะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าสมอคว่ำ เราจะเรียกว่าสมอคว่ำกัน สี่สองค่ะ Nike Air Max เนี่ย คือดิเซนเต้ตัวนี้เป็นลำลองใส่เที่ยว สมอคว่ำคืออะไรอะ บาเลนเซียกา <laughs> คือหนักมากเลยนะ เป็นกิโลเลยอะ แล้วก็ Air Max สี่สองนะคะ อ่ะ ตัวนี้คือขายดีที่สุดของร้านแล้ว คือฟิล่าอ้วน คืออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นฟิล่า คือทรงอ้วนๆน่ะ จะขายดีที่สุดแหละ อ่ะ ไนกี้นะคะ แล้วก็ฟิล่า ตัวนี้ สี่สามค่ะ สี่สาม ไนกี้ ตาไก่ ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด นะ เลอคอก รีบอก สี่สาม ค่ะ กีฬารีบอก
สี่กระสอบล่าสุดเลยนะครับ เช้านี้นะครับ
ไนกี้ สี่สอง
วันนี้ดีกว่าใช้คำว่าวันนี้ดีกว่า สิบสี่เดือนเก้านะครับวันนี้
อาดิดาส
คลิปเราลงบ่ายพอดี
อ่ะ
ก็เห็นคลิปก็โทรทักมาได้เลยนะครับ
ฟิล่า สี่สอง
มีของอยู่ ซึ่งมีมากกว่านี้อยู่แล้ว มันเยอะ
อืม มันไม่ได้มีแค่สี่กระสอบ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ มันหลายหลายร้อยคู่
ซาร่าเรนเจอร์ค่ะ
มันเยอะ มันเยอะ แต่เราเปิดให้ดูว่า คือมันลงทุกวันนะของอ่ะ พรุ่งนี้ก็มาอีกสองกระสอบ แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ถ่าย แค่นั้นเอง พรุ่งนี้ก็จะเป็น
ไนกี้
น่าจะที่ซักมา ที่ให้เด็กซักมาก็จะเป็นกีฬากับใส่เที่ยวลำลองนะครับ ช่วงนี้ งานขายดีที่สุดทางร้านแล้วนะครับ ใครชอบแบบไหนก็มาคัดเลือกแยกออกไปให้ได้ห้าสิบคู่จำนวนส่งแค่นั้นพอนะครับเราส่งแค่ร้อยห้าสิบบาทนะอย่าลืมนะ
ไนกี้
เกรดนี้เราส่งแค่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เอซิกค่ะ สี่สิบเอ็ดเอซิก
เราใช้คำว่าแค่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะเกรดนี้จริงๆมันไม่ใช่ร้อยห้าสิบ
อืม จริงๆเราส่งกันสองร้อยสามสิบ
แล้วก็มีอาจจะไปเจอร้านถูกหน่อยก็ร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบ
สี่สามค่ะ
เพราะมันเป็นเบอร์ใหญ่และแบรนด์แล้วก็เป็นงานกีฬางานใส่เที่ยวซึ่งเป็นงานคัดยากอยู่แล้ว
ไนกี้สี่สิบเอ็ด อ่ะ ฟิล่าสี่สองนะคะ ฟิล่าดำล้วนเลย Nike Air สี่สองค่ะ อ่ะ สี่สาม Nike นะคะ Nike กีฬาสี่สาม อ่ะ หัวกวางค่ะ ตัวนี้สี่สอง สี่สิบเอ็ดค่ะ ไนกี้กีฬา สี่สาม ไนกี้กีฬาสี่สามนะคะ สี่สิบเอ็ดค่ะ New Balance อ่ะ แล้วก็สี่สอง ไนกี้
วันเสาร์เราจะเปิดแค่ประมาณครึ่งวันนะครับถึงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงกว่านะครับเพราะว่า
สี่สาม สี่สิบเอ็ดค่ะไนกี้
วันเสาร์ทุกทุกเสาร์เราจะต้องส่งส่งของไปใต้นะครับผม อ่ะ ครับ ก็อย่าลืมนะครับ สิบสี่เดือนเก้าปีหกหกนะครับ คลิปนี้ก็จะขึ้น หัวข้อไว้เลยว่า เลิกงานมากี่ทุ่มก็ได้นะครับร้านเราเปิดยันสามทุ่มสี่ทุ่มคุณมาได้เลยขอให้นัด สำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ เปิดให้ดูแล้วเป็นงานกีฬากับใส่เที่ยวเยอะสี่กระสอบเอาเป็นว่ามันเนี่ยมาสี่กระสอบแล้วกันแต่จริงๆมาคัดมันเยอะกว่าสี่กระสอบ มันจะเยอะแยะมากมายเลยคัดให้ได้จำนวนส่งแล้วกันจะส่งห้าสิบกว่าหกสิบกว่าได้หมด นะครับผมเอาละรีวิวให้ดูแล้วพรุ่งนี้ก็จะมาอีกสองกระสอบนะผมไม่แน่ใจว่าจะมาสองกระสอบหรือสามกระสอบก็ลองดูแต่ไม่ได้ถ่ายนะ แล้วก็ไปวันเสาร์เราจะเปิดแค่ประมาณครึ่งวันถ้าใครมาก็ต้องมาเช้าแต่ถ้ามีคนนัดแล้วคุณก็ต้องข้ามไปเลย
ครึ่งวันเช้า
เพราะว่าช่วงบ่ายเราต้องส่งของไปใต้เพราะมีลูกค้าที่ต้องส่ง ทุกวันเสาร์เราต้องส่งไปให้พี่สาวพี่น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยเหลืออะไรนะ อ่ะโอเคตามนั้นเอาเป็นว่าใครอยากมาเห็นคลิปนี้แล้วจะลงช่วงบ่ายก็โทรมาได้เลยหรือวิดีโอคอลได้เลยนะครับหรือจะมาเองก็ได้ผมก็ไม่ว่าแต่ถ้ามีลูกค้าซ้อนแล้วก็
แวะเลื่อนไปอืม
เอ่อไปวันหนึ่งแค่นั้นเองของมันเยอะไม่ต้องกลัวครับครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า